สวัสดีครับ พี่ชื่อมิกนะครับ ภูริภัฒท์ พรหมไชยวงค์ครับ สอบติดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ เป็นคนแรกของโรงเรียนเม็งรายแห่งนี้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาแนะนำสำหรับน้องๆที่อยากเข้าคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ ทันตะ เภสัช หรือว่าสัตวะนะครับ ซึ่ง 4 คณะเนี้ยจะมีการรับผ่านรอบ 3 ในระบบของกสพทนะครับ สำหรับน้องๆที่ยังอยู่ม.ต้น หรือว่าเพิ่งเข้าม.4 ใหม่ๆเนี่ยพี่อยากแนะนำให้น้องๆตั้งใจเรียนในห้องเรียนกันก่อนนะครับ ไม่อยากให้น้องรีบล็อกตัวเองหรือว่า fix ตัวเองว่าฉันต้องเป็นหมอฉันต้องเป็นทันตะ เพราะว่าช่วงเวลาของม.ต้น หรือว่าม.4 ใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเวลาที่เราหาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราสนใจเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เรียนในห้องเรียนตั้งใจเรียนควบคู่ไปด้วยครับ แต่ถ้าหากน้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะครับ ก็อยากให้น้องเนี่ยเริ่มต้นจากการศึกษาแนวทางจากรุ่นพี่ก่อนอาจจะเป็นของพี่ก็ได้หรือจะเป็นของพี่จากโรงเรียนอื่นๆ ที่เคยสอบไปแล้วก็ได้ครับ ค่อยๆวางแผนไปแต่ละวิชาอาจจะเริ่มจากวิชาที่เราชอบก่อน แต่ถ้าเกิดไม่รู้ว่าชอบวิชาอะไรเนี่ยจะเริ่มจากวิชาที่เป็นวิชาทักษะก็ได้อย่างเช่น คณิตศาสตร์ฟิสิกส์แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ ซึ่ง 3 วิชาที่พี่ได้กล่าวไปเนี่ยเป็นวิชาที่จะต้องใช้เวลาเยอะๆนะครับ เราถึงจะทำมันออกมาได้ดีนั่นเองครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะต้องเริ่มอ่านอย่างจริงจังแล้วค่อยๆอ่านไปนะครับ เรายังไม่ต้องเปิดมาปุ๊บใส่ไปเลย 3-4 ชั่วโมงยังไม่ต้องก็ได้นะครับ อาจจะเริ่มจาก 10 นาที 5 นาที 30 นาที ระหว่างวันไปก่อนนะครับ ค่อยๆเริ่มค่อยๆสะสมพลังงานไป เพราะว่าการสอบในระดับนี้มันคือการเดินทางไกลครับ เราจะต้องอ่านหนังสือกันเป็นปีๆเป็นเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดมาปุ๊บใส่ไปเลยหลายๆชั่วโมงเนี่ยยังไงเราก็ท้อครับ พี่แนะนำว่าเราค่อยๆอ่านไปจะดีกว่าครับ แล้วก็พี่อยากจะบอกน้องว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเยอะนะครับ ยังไงเวลาเราสอบเนี่ยเราก็ใช้ความสามารถของเราอยู่แล้วคนอื่นจะอ่านเยอะจะอ่านน้อยยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับคะแนนของเราครับ พี่อยากจะบอกว่าเราขอแค่เก่งขึ้นกว่าตัวเองในเมื่อวานครับ ขอแค่วันละ 1% ก็พอนะครับ แค่วันละ 1%เนี่ยปีเดียวเชื่อไหมครับว่าเราก็เก่งขึ้นเกือบ 30 เท่านะครับ ถ้าลองไปคำนวณดู ก็สุดท้ายพี่ก็จะบอกน้องๆที่จะเข้าสอบกสพทนะครับ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเอาไว้นะครับ เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ ไม่ว่าหนทางมันจะยากลำบาก หรือว่าข้อสอบเนี่ยมันจะยากเราจะเจอกับอะไร น้องอย่าละทิ้งความหวังนะครับ คืออยากให้น้องสู้ไปจนถึงข้อสอบสุดท้ายข้อสุดท้ายของวิชาสุดท้ายอะครับ คือไม่ว่าตลอดทั้งวันที่น้องสอบอะน้องจะผ่านอะไรมาบ้างอะแต่ขออยากให้น้องสู้ให้เต็มที่จนถึงข้อสุดท้ายจริงๆ มันอาจจะไม่ได้การันตีว่าน้องจะทำสำเร็จนะครับ แต่มันการันตีว่าน้องอะยังมีโอกาสที่จะสำเร็จ ความหวังของน้องอะความฝันของน้องอะอย่าให้ใครมาพรากมันไปนะครับ โดยเฉพาะตัวน้องเอง สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนนะครับ มีอะไรก็มาปรึกษาพี่ได้นะครับ พี่เชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยวคงจะมีแพทย์คนที่2คนที่3ตามมานะครับ ขอบคุณครับ